วันนี้มาที่อู่ชายใหญ่นะครับ มาดูเจ้าเดก้าหน่อย อ๋อ จริงๆเจ้าเดก้าผมก็เสร็จแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้เอาออกจากอู่เฉยๆนะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ ขออนุญาตเข้าพื้นที่หน่อยนะ โอ้ สวมหางแล้วบ่นี่ สวมหางแล้วบ่ เอามาอัปเดตกันหน่อยคันนี้ โอ้ นี่ ใส่เครนนี่นี่ ตรงนี้ โอ้โห โอ้ย ทำไมมันไม่มีที่เดินเลยเนี่ยช่าง
เฮ้ยที่ทำงานเนี่ยไม่ใช่ที่
โอ้โห ทำให้มันเดินสะดวกสะดวกหน่อย ดูดิ โอ้
สถานที่ทำงานจริงๆแล้วก็ไม่ให้เข้า
เดินสะดวกงานก็เดินไว
เท่าที่ผม
อันนี้เดินมัวแต่หลบนู่นหลบนั่นหลบนี่ งานก็ช้า
จริงๆแล้วเท่าที่ผมทำมาเนี่ยนะเขาไม่ให้เข้ามาเลยนะคนภายนอกอ่ะ
เอาเหรอ
<laughs> เออสถานที่ทำงานเนี่ยก็ห้ามคนภายนอกเข้ามาเลยนะเพราะมันใช่มันมีหลายอย่าง
อ๋อ อ่ะ นี่ ผมขออนุญาตแล้ว
มันมีหน่วย safety คนหนึ่งที่ก็
safety อะไรเนี่ยดู safety นี่ใส่รองเท้าแตะทำงาน
จะต้องดู
safety ตรงไหนเนี่ย
ก็เนี่ยแหละที่ผมบอกว่ามันเข้าได้
หมวกก็ต้องใส่ด้วย หมวกอ่ะใส่ด้วยเดี๋ยวหัวแตก
ก็เนี่ยแหละผมถึงบอกว่าเข้าได้ไง
อะ อะไร เออ เอานี่ทำงานกี่คนนี่
ว่าไงครับ
ฮะทำงานกันกี่คนนี่
4 คน
สี่
ใช่
เนี่ยเสร็จยังนี่
นะครับ
นี่
เสร็จแล้ว ยังสี
โอ้อัดฟาง
ยังเก็บสี
เลิกอัดแล้วบ่นั่น
เลิกอัดละ มีที่อัดป่ะ ไม่เลิกอ่ะถ้ามีที่อัดเขาก็จะไปอัดอ่ะ
โอ้
มีไหมแถวบ้านมีฟางให้อัดไหม
ฝนตก
นะ
มันหมดแล้ว
จะไปอัดอะไรอ่ะฝนตก
โอ้นี่ใส่บันไดตรงนี้ด้วยเหรอ
ไม่ต้องมี
ฮะ
มีบันได
มีบันไดอีก
นี่ไง นั่นแน่บันได
ฮะ
นั่นแหละ
โอ้พ่นสีพ่นอะไรแล้วได้เนี่ย
เรื่องบันได
ทำอะไรช่าง ฮะ ทำอะไรครับนี่
ใส่กันเซครับ
กันเซ
กันเซกันเลื่อน
โอ้ อ๋อยึดแบบนี้เลย นี่กันเซ
เอาเลยยิงเลย เอา เอา อ๋อมันรูดแล้วมันรูดแล้ว
อันนี้เราจับกระบะกับคัสซีแบบไหนแบบเอาสายเหล็กรัดเหรอ เชื่อมติดเลย ฮะ
เอา
แบบไหนช่างแก้ว เดี๋ยวมาดูไหนรัดยังไงช่างแก้วแบบไหน อ๋อแบบนี้
แบบนี้ เขาเรียกยูบอส
ยูโบ๊ท
ใช่
เฮ้ยทำไมเรียกอย่างนั้นน่ะ
เขาเรียกอะไร ถ้าเรียกแบบไทยๆก็ประกับ
เออก็ประกับแบบนี้จับน็อต
ประกับ จับน็อต ดูดเข้าไปเลย
อ๋อแบบนี้เลย
ใช่
มีเชื่อมติดเชื่อมอะไรไหม
เชื่อมติดนี่ไงถ้าไม่เชื่อมติดมันก็หลุดอ่ะมันมีที่
ไม่ตรงคัสซีเทียมกับคัสซีจริงอ่ะเชื่อมติดไหม
เชื่อมครับเชื่อมเชื่อม
ฮะ เชื่อมด้วย
เชื่อมด้วยเพิ่มความแข็งแรง
โอ้ยมัน
ตัวจะไม่แข็งแรงเดี๋ยว
จะถอดยากไหม
จะไปถอดทำไมก็เอาเพื่อความแข็งแรง
โอ้
เพื่อความสบายใจของลูกค้าและแข็งแรงทนทาน
นี่
สร้างงานต้องมาตรฐานครับดีหมดเลย
ต้องมาตรฐานเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อจับกี่จุดนี่แบบนี้จับกี่จุด
อย่าไปตามจับน็อต เยอะไปหมดเลยครับนับไม่ถูกเลย
นี่แบบนี้
ครับผม
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
อ๋ออันนี้
อันนั้นค้ำไว้เฉยๆครับครับผม
ค้ำไว้ อ๋อ
ถ่ายระดับเราถ่ายระดับจับระดับน้ำแล้วก็ถ่ายระดับ
จับระดับน้ำด้วย อ๋อโอ้มันเหมือนก่อสร้างเลยเนาะ ต้องจับระดับน้ำด้วย
โอ้ย ผมว่ารถมันน่าจะยิ่งกว่าก่อสร้างหรือเปล่าอันไหนจะละเอียดกว่ากัน
นี่ อู้ทำไมเอามาดูทางนี้อ๋อนี่กันเซ
จะถ่ายคลิปก่อนจะถ่ายคลิปให้คลิป
เอาทำไมกันเซเราไม่ใส่ตรงๆนะฮะทำไมใส่เฉียงแบบนี้ หืม
ตามสูตรครับสูตรเนี้ยมันต้องดึงกันไว้อย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรนะ
โอ้ ฮะ
เขาเรียกอะไรดึงไว้เงี้ยล้างไว้อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ครับผม
ใส่กี่อันนี่สี่เหรอ
สี่ตัวครับ
สี่ตัว
ไม่มีพื้นที่ใส่
โอ
ติดถังลมติดท่อไอเสียติด
้
ยางติดทุกอย่างเลย
นี่
ติดนี่ด้วย
เออติดนี่อีก
ติดนี่ อีกปัญหาใหญ่เลย
โอ้ตรงนี้จะเป็นเครนกี่ตันช่างแก้ว
เกณฑ์8 ตันเท่าไหร่13
ฮะ
ตัน
ฮะ มั่วแล้ว
เกณฑ์6 ตัน
6 ตันตรงนี้
ครับผม8 ตันหรือ6 ตันเนี่ยผม ไม่ค่อยรู้ละน้ำหนักเท่าไหร่
นะ อู้แสดงว่าคันนี้บรรทุกน้ำหนักเยอะมาก โอ้โหเฉพาะ โครงสร้างรวมเครนนี่ก็หมด หลายตันแล้วนะ
เขาไปวิ่งไอ้นี้
ใช่ไหม วิ่งอะไร
เขาไปวิ่งนุ่นหรือเปล่าวิ่งค่ายอย่างเงี้ยนุ่น
ฮะวิ่งนู่นวิ่งสำลีเหรอ
สำลี เอ้ย
<laughs> บรรทุกสำลีหรือเปล่ากันนี่
เออเขาไปทุกสำลี
ฮะใช่ไหม
สำจริงสำลีจริงถังบิ๊กแบ็กอ่ะ
เออใช่ไหม
ใช่ถังสำลีเทิร์น จะด่า พี่เดชเสียเลย
เออเจ้าของรถดูอยู่ก็ว่าเราได้นะเนี่ย
เป็น FC ป่ะเจ้าของรถดูอยู่ป่ะเนี่ย
ใช่ไหม
นะ
ก็น่าจะดูอยู่นะ
เอาตายแล้ว
อันนี้หยอกนะหยอกเด้อเจ้าของรถผมหยอกพูดหยอกนะ
ไม่เกี่ยวกับผมหรอกคนถ่ายอะไรไม่เกี่ยวผมมาถ่ายอะไรผมก็พูดไปเลย
เอ๊ะ พูดอะไรก็พูดอ่ะพูดไม่คิด
เออ พูดไม่คิดอ่ะ
เอาทำดิทำงานดิ นายได้ข่าวว่าไอ้ อะไรนะไปคลองถม ใครทักนะ
FC ดินด่วนทักผม
FC ช่างแก้วเหรอ
FC ดินด่วน ผมมี FC ที่ไหนไม่คนดังขนาดนั้น
โอ้ยช่างแก้วดังตัว คนรู้จักเยอะ ไหนช่างปั๊บไปไหน
เอาถามแล้ว
อ้าว
รอดเลยว่าเวลาใน5 นาที
<laughs> มันยังไม่ถึง 10 นาที
อยู่ตรงนี้ชั่วโมงเนี่ยต่อจะอยู่ตรงนี้ชั่วโมงเนี่ย ไม่รู้จะต่อกี่รอบ
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนนะประมาณนี้ครับคันนี้ก็ ยกใส่แล้ว นะครับ อันนี้ก็ กันเซ แล้วก็จับ ทำตัวจับ น็อตนะครับประมาณนี้ยึดคัสซี เทียมกับคัสซีแท้นะครับจริงๆไม่ต้องเชื่อมหรอกยึด อุ้ยเขาแกะยากเวลาเขาไปแก้งานเขาแกะยาก
ทำไม่ให้ดีแล้วจะไปแก้ทำไม
อ้าว รถผมยังเอาไปแก้เลย
โอ้ไปแก้อะไร
โอ้ยเชื่อมติดสักขนาดนั้น
แต่เขาจะรู้ไหม ช่างจะรู้ไหมเผื่อจะแก้ นี่ทำไม่ให้บอกแก้
วันนี้ทำไว้ดีแล้ว
เออ
อย่าไปแก้นะ
ทำแล้วไม่แข็งแรงขึ้นมาเลยทำไง
ใช่ไหม ต้องแข็งแรงไว้ก่อน
เออแข็งแรงไว้ก่อน
ไม่ได้เผื่อแก้เลย <laughs>
แก้ผ้าก็พอละ
แก้ผ้าก็พอแล้วไปดู ฝั่งโน้นกันหน่อยครับ ไปไหนช่าง เอาเที่ยงแล้วบ่ โอ้ เอาไหนๆมาแล้วก็ เนี่ย ตอนนี้ชายใหญ่ เขาลากแมคโครไปทำงานอยู่ที่จันทร์นะครับ แล้วก็ทีมงานรถดำก็ไปนะ เอารถดำเอาแมคโครไปทำงานอยู่แถวจันทร์แล้วตอนนี้โอ้โหคันนี้ลาก ไปกลับจันทร์นะ หมดน้ำมัน 7,000 แล้วโอ้โหวิ่งทุกวันด้วย 7,000 เอา 7,000อะ ไปกลับ โอ้โห ไม่รู้กี่เที่ยวแล้ว ลากแมคโครไป ลากรถดำไป โอ้โห เอานี่คันนี้ เอายกกระบะขึ้นแล้วเด็ ยกหัวขึ้นแล้วด้วย ว้า ไวจัด เฮ้ย มันอะไรวะ ถังอะไรวะเนี่ย โอ้ โม่ปูน ในรถผมอะ นี่ ข้างหลัง โอ้ย เจ้าเด็กก้า เฮ้ย เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาไปทำสีแล้วนี่ แต่ไม่รู้ว่าไปอู่ไหนนะพี่น้อง เดี๋ยว ไปทางไหนดี เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูไฟท้ายหน่อย นี่ ไฟท้ายก็ประกอบให้เรียบร้อยแล้ว อ้าว <laughs> ใส่ข้างเดียว ทำไมใส่อยู่ข้างเดียว ฮะ เอาอีกสองอันหายไปไหนเนี่ย หายหรือเปล่านี่ เอามาใส่แค่นี้ สงสัยหายแน่นอนครับ หาไม่เจอหรือเปล่า เอามาใส่แค่นี้เนี่ย 104ยังอยู่เลย อ่ะ นี่ หลายคนก็บอกอบอุ่นใจ หลายคนก็บอกเสี่ยติน <laughs> จะได้ทำคอนเทนต์ เออ อ่ะ เดี๋ยว ดูว่ารถเสี่ยตินนี่ใกล้เสร็จหรือยังนะ เออ ถ้าทำบ้านเสี่ยตินก็ได้นะ เสี่ยตินจะได้มี <laughs> คอนเทนต์เนาะ เออ ก็ไม่ยากนะ ถ้าเสี่ยตินการันตีว่าช่างสิงห์ทำได้ก็ทำได้อะ ก็ไม่ยาก เดี๋ยวคิดดูก่อน พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้ว จบแล้วนะ ที่อู่ชายใหญ่ แต่ยังไม่ได้คุยราคากันเลยเนี่ย ว่าชายใหญ่เขาจะเอาเท่าไหร่ เออ เพื่อนๆว่าเท่าไหร่ นี่ ยกหัวใส่ ทำไฟท้าย เดินท่ออากาศ นู่นนี่นั่นนิดหน่อย แล้วก็ทำไอ้นี่ ไอ้ตัวคันชัก แค่ขยับแค่เฟืองเดียวเองนะ ถ้าใครดูคลิปแบบมีความรู้เลยนะ ถ้าใครดูคลิปผมได้ความรู้ไปเยอะ เลี้ยวน้อย เลี้ยวมากนะครับ ก็เนี่ย ขยับขาไก่เอานะครับ เฟืองสองเฟืองนะครับ ประมาณนั้น ก็จะเลี้ยวเท่ากันเลย ชายใหญ่นี่ โอ้ ลงทุนเยอะเหมือนกันนะ เอาแมคโครไป เอารถดั้มไปนะ บางทีก็ต้องไปเสี่ยงดวงดูอะ รถใครบ้างเนี่ย อู้ อันนี้สวยมากเลย นี่ อันนี้รถใคร เทรลเลอร์ด้วยนี่ โอ้ ดูเขาใส่ไฟข้างบนนี่ มีราวไฟ คาดหมวก โอ้ แค่นี้ใส่สี่ดวง แค่นี้ โอ้ คันนี้ นี่ ใช้งานแล้วเด้นี่ นี่ แปดน็อต ก็ยังอยู่นะ ไม่มีใครมาเอา โอ้ยเนาะ รถสวยๆ นี่ สีสวยดีคันนี้ กากเพชรนะครับ เนาะ ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาขายของ
ใครมาถือร่ม
อยากได้คันไหนติดต่อมาเลยค่ะ แต่เราจะมาขายคันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดู คันนู้นจำไม่ได้ ทะเบียนหัวใหม่จำไม่ได้
นี่ อัดฟางก็มี แมคโครก็มี รถเกี่ยวก็มี อู่ก็มี โอ้ สุดยอดเลยชายใหญ่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีนะครับ